สวัสดีจ้าเช้านี้สิพาเฮ็ดเมนูเนาะจ้าพาหมูเนาะจ้า เฮาก็เอามาย่างด้วยเตาถ่านเนาะจ้า เอามาย่างด้วยเตาถ่าน แดดส่องจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง ใกล้จะสุกแล้วจ้า ย่างหมูเอาไปเฮ็ดพร้าเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ใกล้สุกแล้วจ้ะพี่น้องใกล้สิสุกแล้วนะจ้ะอันนี้คือย่างสุกแล้วจ้ะ ย่างสุกแล้ววันนี้เราก็สิไป เฮ็ดเป็นตอนบางๆเนาะจ้ะทำเป็นชิ้นบางๆอันนี้ก็พอละจ้ะนี่พอแล้ว เหลือแต่ตอนนี้แหละจ้ะพี่น้อง เฮ็ดหยังพอสร้าง
โอ้ยมันนี่ใบหอมไปเทผ้าหมูครับ
ลิใบหอมไปใส่พร้าหมูจ้ะพี่น้องนี่เฮาก็ปลูกไว้เนาะจ้ะพอได้เก็บไปใส่
ครับ
นี่จ้ะใส่ลาบ
ใบ
จ้ะ อันนั้นมันกระถางสะระแหน่เนาะจ้ะสะระแหน่
เออ กับใบแถวเลื่อย
ใบ หอมชีฝรั่งเนาะจ้ะ เด็ดพอได้ไปใส่เนาะจ้ะใส่ลาบใส่ก้อยปลูกไว้เนาะจ้ะพอได้กิน สุกแล้วค่ะ บาย นี่จ้ะ เอาไปเฮ็ดอันในครัวเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเขาย่างสุกแล้วเนาะจ้ะ บัดนี้ก็จะไปซอยเป็นตอนบางๆจ้ะทำเป็นชิ้นบางๆ อันนี้อันไว้แต่ใส่เนาะจ้ะเครื่องปรุง แตงเนาะจ้ะแตงเฮาฝานตอนน้อยๆแล้วเฮาก็ไปคั่นเกลือเนาะจ้ะปั้นน้ำออก อันนี้ก็ต้นหอมเนาะจ้ะแล้วก็ มะนาว ใบมะกรูดหั่นเนาะจ้ะแล้วก็ หัวหอมแดงกระเทียมเนาะจ้ะแล้วก็มีตะไคร้จ้ะแล้วก็สะระแหน่ นี่จ้ะอันที่เฮาเตรียมไว้แต่ใส่ นี่จ้ะเฮาซอยเป็นตอนบางๆเนาะจ้ะ ซอยเป็นตอนบางๆ ไว้ถ้าเฮ็ดพร้าเนาะจ้ะพร้าหมู วิธีเฮ็ดจ้ะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะจ้ะ ก็สิคล้ายๆลาบล่ะจ้ะ คล้ายๆกับลาบ หั่นเป็นชิ้นชิ้นบางๆเนาะจ้ะชิ้นบางๆ เห็นบ่จ้ะ เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะจ้ะกับข้าว ในแต่ละวันของแม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อจ้ะมักกะไลถูกใจกะแชร์ให้แม่อ้วนคือเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้ก็พามาเฮ็ดกับข้าว พร้าหมูเนาะจ้ะ เมนู จ้ะเฮาก็เฮ็ดเป็นชิ้นบางๆ ทำเป็นชิ้นบางๆเฮาก็เตรียม อ่าหัวหอมเนาะจ้ะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ทำเป็นชิ้นบางๆเนาะจ้ะ จ้ะหลังจากเฮาซอยเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะบัดนี้ก็สิเอาลงไป เฮ็ดเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอาลงไปทำ วิธีทำเนาะจ้ะพร้าหมู ให้พ่อช่างนุ่นเป็นคนซอยให้เด้อจ้ะ ซอยให้ จ้ะ ข้าวคั่วเนาะจ้ะเอาข้าวคั่วใส่ลงไปจ้ะ ข้าวคั่วแล้วก็สิใส่พริกผงเนาะจ้ะใส่พริกผงลงไป พริกผงนี่เราก็คั่วเองเด้อจ้ะ ใส่พริกผง แล้วก็ แป้งนัวเนาะจ้ะใส่แป้งนัวลงไป จ้ะใส่แป้งนัว
มะนาว
ใส่มะนาวลงไปจ้า เมนูแต่ละเมนูบ่คงที่เนาะจ้ะตามความชอบของไผแล้วก็ของมันเนาะจ้ะการปรุง แต่ละท่านก็บ่คือกันเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็สิใส่เนาะจ้ะ เอ่อแตงเนาะจ้ะอันนี้แตงที่เฮาคั้นอันน้ำเนาะจ้ะคั้นน้ำเกลือออกแล้วก็ ต้นหอมเนาะจ้ะใส่ ใบสะระแหน่เนาะจ้ะแล้วก็ เครื่องปรุงล่ะจ้ะพี่น้องเอาใส่ลงไป จ้ะ เสร็จสรรพแล้วบัดนี้เฮาก็สิคลุกเคล้าเข้ากันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยหอมห่วยๆจ้ะ หวานได้กินข้าวกะมาเด้อจ้ะมากินนำ แม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้ะ พร้าหมู จ้ะกับข้าวของเราวันนี้ หอมห่วยๆจ้ะพี่น้อง
ขาดไม่ได้ก็น้ำ
ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยพะนะพี่น้องจ้ะ
นิดเดียว
ใส่น้ำปลาร้านิดนึง ยังไม่ได้ใส่น้ำปลาติ
นี่ละ
โอ้เอาจ้ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เอาน้ำปลาร้าแทน
จ้ะต้องใส่น้ำปลาร้านิดนึงว่าซั่นพ่อช่างนุ่นว่า
มันจะบ่ บ่มีกลิ่นคาว
เอาได้ใส่เกลือไป
ใส่แล้ว
โอ้เกลือก็ใส่แล้วจ้า
อื้อหือหน้าตา
อืมเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องพุ่นล่ะ หอมห่วยๆเนาะจ้ะหอมกลิ่นข้าวคั่ว จ้ะขอซิมอนุญาตซิมมึงก่อนเด้อจ้ะ แซ่บบ่
อืม
จ้า
อืม
ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยจ้าเพราะว่ามันจางพะนะจ้าใส่น้ำปลาลงไป จ้าแล้วก็คนคลุกเข้าให้เข้ากันจ้า คนละจ้า
อืม
เป็นตาแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้องจ้าเอาจานมาตักใส่พร้อมเสิร์ฟเด้อจ้าท่านใดบ่ทันกินข้าวกะแวะมาได้จ้าเมนูเนาะจ้าพร้าหมู นะจ้าวิธีทำนะจ้าวิธีทำ
อืมเรียบร้อยครับ
เฮาก็เอาหมูไปย่างไฟก่อนนะจ้าย่างด้วยเตาถ่านนะจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หอมหอมจ้า แวะมากินนำกันเด้อจ้าเตรียมผักไว้แล้วเนาะจ้า อันนี้กินกับข้าวสวยก็ได้เนาะจ้าข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียว
อ๋อ
ก็อร่อยเหมือนกันนะคะผลจ้าเป็นตาแซ่บบ่ พี่จ้าผัก จ้าผักเขาเตรียม อ่าไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้องโอ้ยมืดจักหน่อยเด้อจ้าอยู่ในครัวจ้า ก็มีแตงเนาะจ้าแล้วก็ มะเขือพวงผลจ้าผักของเฮาไว้ทากินกับ ใส่กับข้าวเหนียวเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูของเราวันนี้เราจะพร้าหมู ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจเอาไปเฮ็ดกินก็ได้เด้อจ้า และวิธีทำจ้ะวิธีทำ กับข้าว แซ่บๆนะจ๊ะ ผักของเราก็มีหลากหลายอย่างแต่พ่อแม่พี่น้องเอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ถ้ากินนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะจ้า อ่า คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ